หลวงปู่ทวดคือพระศรีอริยเมตไตรยจริงหรือไม่ มีคำเล่าขานในหมู่ผู้ศรัทธาว่าหลวงปู่ทวดมิใช่แค่พระเกจิผู้วิเศษแต่เป็นภาคหนึ่งของพระศรีอริยเมตไตรยพระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมเมตตาที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปในภายภาคหน้า คำถามคือแล้วเหตุใดคนจึงเชื่อว่าหลวงปู่ทวดคือท่าน เรื่องนี้ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่มีหลักฐานทางศรัทธาซึ่งมากพอจะสั่นหัวใจของผู้ที่เคยสัมผัสท่านมา หลวงปู่ทวดท่านไม่ใช่พระที่ร่ำรวยไม่ใช่พระที่สร้างวังแต่กลับเป็นพระที่แผ่นดินไทยทุกภาคนับถือทั้งที่ท่านเกิดเพียงชายแดนใต้คำร่ำลือมากมายว่าท่านเดินบนน้ำหยุดไฟรักษาชีวิต มีปาฏิหาริย์ทั้งยามเป็นและหลังละสังขารหลายคนเชื่อว่าหากพระศรีอริยเมตไตรยจะมาปรากฏกายเพื่อส่องแสงให้พุทธศาสนายืนยาวท่านย่อมไม่เลือกเกิดในวังแต่จะมาในร่างผู้ถ่อมตนเพื่อเข้าถึงใจคนธรรมดาอย่างแท้จริง วันนี้คุณไม่ต้องเชื่อว่าหลวงปู่ทวดคือพระศรีอริยเมตไตรยหรือไม่แต่ถ้าศรัทธาทำให้ใจคุณสงบถ้าคำว่าหลวงปู่ช่วยด้วยยังพาให้รอดนั่นแหละคือคำตอบในใจบางครั้งการปรากฏตัวของพระโพธิสัตว์ไม่ได้มาเพื่อให้เราเห็นแต่มาเพื่อให้เราเชื่อ และเดินทางต่อ